ยี่สิบสาม ตุลาคม วันที่ระลึกถึงวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี พระองค์เสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่อประเทศมากมาย เช่น การประกาศเลิกทาส การปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดิน และการรักษาอิสรภาพ และอธิปไตยของชาติไว้ได้อย่างปลอดภัย ในช่วงล่าอาณานิคมของประเทศฝั่งตะวันตก ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกได้มีการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมรูปเป็นของเฉลิมพระขวัญ ที่เรียกกันว่าพระบรมรูปทรงม้า ประดิษฐานพระบรมรูปที่ลานพระราชวังดุสิต ที่ฐานพระบรมรูปมีคำจารึกว่า พระปิยมหาราช ซึ่งแปลว่า พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงริเริ่มพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายอย่าง นำพาสยามประเทศสู่ความเจริญ กลายเป็นรากฐานสำคัญให้กับประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านการไปรษณีย์โทรเลข พระองค์โปรดเกล้าให้กระทรวงกลาโหมดำเนินการก่อสร้างวางสายโทรเลขสายแรก ของประเทศในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด และได้วางสายใต้น้ำต่อยาวออกไปจนถึงประภาคารที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับบอกข่าวเรือเข้าออก ในเวลาต่อมาได้วางสายโทรเลขขยายไปทั่วประเทศไทย ในด้านกิจการไปรษณีย์ โปรดเกล้าให้จัดตั้งการไปรษณีย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ด้านการพยาบาลและสาธารณสุข พระองค์มีพระราชดำริที่จะสร้างโรงพยาบาลเพื่อรักษาประชาชน ด้วยวิธีการแพทย์แผนใหม่ จึงได้จัดสร้างโรงพยาบาลขึ้นบริเวณริมคลองบางกอกน้อย โดยได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เป็นทุนเริ่มแรกในการก่อสร้าง ใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลวังหลัง เปิดทำการรักษาแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาได้พระราชทานนามใหม่ว่า โรงพยาบาลศิริราช ด้านการขนส่งสื่อสาร ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โปรดให้สำรวจเส้นทางเพื่อวางรากฐานการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ มีการวางแผนให้ทางรถไฟสายนี้ตัดเข้าเมืองใหญ่ๆในบริเวณภาคกลางของประเทศ แล้วแยกเป็นชุมสายตัดเข้าสู่จังหวัดใหญ่ทางแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การวางเส้นทางรถไฟนี้เสร็จสิ้นในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และ เก้า มีนาคม สองพัน สี่ร้อยสามสิบสี่ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินขุดดินก่อพระฤกษ์ เพื่อสร้างทางรถไฟสายแรกในประเทศไทย ด้านการไฟฟ้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสต่างประเทศ ได้ทอดพระเนตรกิจการไฟฟ้า และทรงเห็นถึงประโยชน์มหาศาล ที่จะเกิดจากการมีไฟฟ้า ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกล ทรงมอบหมายให้กรมหมื่นไวยวรนาถ เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงไฟฟ้าที่วัดเลียบ มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ด้านการกฎหมาย ในขณะนั้นกฎหมายไทยมีความล้าสมัยอย่างมาก เนื่องจากใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง และยังไม่เคยมีการชำระขึ้นใหม่ให้เหมาะสมกับยุคสมัย ทำให้ต่างชาติใช้เป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบไทย เรื่องไม่ให้ชาวต่างชาติขึ้นศาลไทย พระองค์จึงทรงโปรดเกล้าสร้างประมวลกฎหมายอาญาขึ้นใหม่ เพื่อให้ทันสมัยทัดเทียมกับอารยประเทศในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ด้านการเปลี่ยนแปลงระบบเงินตรา ปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ทำธนบัตรขึ้นเรียกว่าอัฐ เป็นกระดาษ มีมูลค่าเท่ากับเหรียญทองแดงหนึ่งอัฐ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีการผลิตธนบัตรออกมาใหม่ ห้า ชนิด คือ หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ บาท สิบ บาท ห้า บาท ภายหลังมีธนบัตรใบละหนึ่งบาทออกมาด้วย ทรงให้กำหนดหน่วยเงินตรา โดยให้หน่วยทศนิยมเรียกว่าสตางค์ กำหนดให้หนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาท ด้านการศึกษา พระองค์ทรงสนพระทัยในการศึกษารูปแบบใหม่ โดยโปรดเกล้าให้มีการตั้งโรงเรียนขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาทั่วกัน เพราะการศึกษาสมัยนั้นส่วนใหญ่ยังศึกษาอยู่ในวัด เมื่อมีการสร้างโรงเรียนและการศึกษาเจริญก้าวหน้าขึ้น เท่ากับเป็นการบ่งบอกถึงความเจริญ ทางด้านวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง จึงโปรดเกล้าให้สร้างโรงเรียนแห่งแรกสำหรับประชาชนทั่วไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ชื่อว่า โรงเรียนวัดมหานภาราม